หัวใจเนี่ยเขาบอกให้วัดที่กำปั้น เพราะฉะนั้นกำปั้นนายกก็ใหญ่เพราะฉะนั้นหัวใจนายกใหญ่อยู่แล้ว
ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครั้งที่ 3 และเป็นหลักฐานชั้นดีว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ก็มีความเป็นประชาธิปไตยรับฟังเสียงคนเห็นต่างเสียงคนส่วนน้อยผ่านสภาผู้ทรงเกียรติมีการชี้แจงตอบโต้ด้วยหลักฐานหลักการและอารมณ์ได้อย่างครบถ้วนตลอด 4 วันของการอภิปรายและท้ายที่สุดผลของการลงมติก็เป็นอย่างที่เห็นสสส่วนใหญ่ยังคงสนับสนุนยังคงเชื่อใจไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดินแก้ปัญหาโควิด -19 ต่อไปแม้บางเรื่องบางประเด็นจะยังไม่เคลียร์แต่เมื่อเป็นไปตามครรลองของประชาธิปไตยก็ควรให้โอกาสและต้องร่วมมือกับมาตรการต่างๆเพื่อนำพาประเทศก้าวไปข้างหน้าไม่ใช่ขี้แพ้ชวนตีปลุกม็อบมาลงถนนเป็นตัวถ่วงของรัฐบาลสร้างปัญหาสร้างภาระเพิ่มเติมอีกเพราะนั่นเป็นทางเดียวที่จะรักษาระบบรักษาระบอบรักษาสภาเอาไว้ได้ แม้รัฐบาลจะเดินหน้าต่อไปได้แต่ความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐในช่วงซักฟอกสะท้อนให้เห็นว่ากลุ่มก้อนการเมืองในพรรคยังไม่นิ่งเสียทีเดียวแม้การลงมติจะไม่มีใครแตกแถวแต่ก็รับรู้กันอยู่แล้วว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคคือมือประสานพรรคเล็กด้วยและการปล่อยให้บรรดาพรรคเล็กไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์นั้นย่อมมีเหตุและผลที่สอดรับกันอยู่แล้วข่าวลือต่างๆในห้วง4 วันซักฟอกล้วนเป็นจริงเก้าอี้ของสุชาติคือสิ่งที่แกนนำคลื่นใต้น้ำต้องการผลบ๊วยจึงไปตกอยู่กับสุชาติส่วนนายกคือการแสดงให้เห็นว่าคลื่นใต้น้ำมีพลังแค่ไหนหลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่คงต้องรอลุ้นกันอีกครั้งและอีกหนึ่งสิ่งที่สะท้อนออกมาจากผลโหวตคือความเป็นปึกแผ่นของพรรคหลักร่วมรัฐบาล ส่วนปรับครม.แบ่งเค้กเกลี่ยผลประโยชน์กันใหม่หรือไม่นั้นล้วนเป็นอำนาจของนายกใครเคยอาศัยซักฟอกกดดันบิ๊กตู่เอาไว้บ้างก็คงถึงเวลาร้อนๆหนาวๆเพราะอาจโดนเอาคืนแต่จะเอาคืนแบบเบาๆติดเกรงใจพี่ใหญ่หรือจะหนักมือไปเลยในไม่ช้าก็คงได้เห็นแต่การปรับครม.ที่อาจจะเกิดขึ้นอาจไม่ใช่เพราะปัญหาทางการเมืองในพรรคหรือผลของการโหวตเพียงอย่างเดียวเป็นองค์ประกอบหลักแต่คงต้องมองมิติการเมืองเป็นสำคัญเพราะเวลาของรัฐบาลค่อยๆเหลือน้อยลงต้องนับถอยหลังที่จะกลับสู่การเลือกตั้งอีกครั้งแล้วนั่นเองดังนั้นการจะปรับเปลี่ยนอะไรก็คงต้องเตรียมความพร้อมในการสู้ศึกใหญ่ในครั้งต่อไปด้วยนั่นเอง